หน่อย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 แต่บ้า Ueki แอบเข้ามาทำอะไรในห้องคนอื่นแบบนี้เล่ามีหนำซ้ำยังแอบอ่านบันทึกของคนอื่นอีกด้วย เป็นไงเป็นไงกฎของ Ueki สายแห่งความว่างเปล่า เฮ้ยซึ้งอะไรจะขนาดนั้นแถมตัดสินใจอะไรไม่ยอมบอกฉันเลย แล้วเรื่องที่จะเอาชนะการประลองคัดเลือกพระเจ้าน่ะรู้แล้วหรือว่ามันเป็นยังไงนะฮะ งั้นนายลองอธิบายให้ฉันฟังบ้างสิไม่ทันไรเนี่ยต้องเริ่มประลองครั้งต่อไปอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากเลย แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะหมอนั่นหมอนั่นโรเบโตไฮเดนยังมีชีวิตอยู่ ทำไงดีล่ะแต่บ้าแต่บ้า Ueki
เฮ้ย ถ้างั้นศัตรูของโคบาเซน ฉันต้องจัดการเอง
ตอนที่แปดกฎของโอนิมง Ueki แสบซ่าผ่ากฏเทพ
君は何を望むの、誰のために傷つき、夢は浮かぶ空白、瞳を閉じた。桜咲いた心に砂嵐が止まない。砂漠よりも果てなき時をさまよう。喜びや悲しみから今受け取った力、情熱に変わる未来その手に飛び立つファルコンかける君よ夢をつかめ、誓い響かす汚れなき空越えるサハラ太陽が導く。
ไอเด็กบ้าไอ้
อืม
คิดจะหาเรื่องฉันหรือยังไงอะฮะ อะไรโอ้โหนี่เต็มเต็ม
ขอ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 โทษนะครับ
อ๋อ ขอโทษแล้วหายเหรอจับคุณตำรวจเลยดีไหมเนี่ยอย่าแว่น
เอ้ยเออ เออ
ฉันขอแค่ซักรีดอย่างเดียวก็ได้เอามาเร็วเข้า
นี่ อืม นั่นสินะพวกเราออกจะใจดีนะขอสักแสนเยนนะจะยก
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
โทษให้กันละกันดีมะ
ใช่ไม่แพง
เงินขนาดนั้นนะฉันไม่มีหรอก
อ้าว
เฮ้ย
บอกไม่มีเฮ้
กลับมาไปขอเงินแม่แกมาสิไฟ
ไง ไอ้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เฮ้ย ร้องไห้อยู่ได้
นี่เดี๋ยวก่อน Ueki นายคิดจะทำอะไรนะฮะ
ไปช่วย
รู้อยู่แล้วนี่นะไซส์ของนายน่ะเหลือแค่เก้าเองนะ คืนนายเข้าไปยุ่งกับคนพวกนั้นเรื่อยๆเนี่ยมีหวังสักวันไซนายจะเหลือศูนย์แล้วก็จะหายตัวไปจากโลกนี้นะสิ ฮะ
ไม่ต้องห่วง คนพวกนั้นน่ะถึงไม่ใช่พลังพิเศษก็จัดการได้
อ๋อเดี๋ยวสิ Ueki
เฮ้ย ตีหน้าเศร้าเหนียวซะเนี่ย
น่าเจ็บเจียมเนี่ย
ยาอะไรล่ะ
คมคมเลย
เฮ้ย
คม
ปล่อยมือแก
นี่นะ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 
โอ้โห
ยุ่งอย่างนั้น
นายจะโดนจัดการ
ยุ่งแล้วนี่ต้องเหยียบไส้แข็ง
โดนใครใครแซว
ใครอะ
พี่ลงมาละ
ไร้สาระ ทะเลาะกันน่าเบื่อตรงไปตรงมา คือคติประจำใจของฉัน
โอ้โห
ใครล่ะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
หมายที่อะไรไม่รู้ลอยๆมาโอ๊ยแกแกแกเป็นใครกันเนี่ยจะบ้าเฮ้ยเต็มเต็มเลยเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเฟ้ย ฉันคือโอนิยามะมงจิโร่เรียกย่อๆโอนิมงเฟ้ย
นี่แกจะลองดีหรือไงเจ้าบ้าเอ้ยรู้ไหมเนี่ยใครเจ้าพ่อแห่งเมืองฟูริงบังอาจมากนะแกเนี่ย
นั่นเหรอ เจ้าพ่อแห่งเมืองฟูริง เรียกย่อๆพ่อลิงเหรอ
พี่พี่
น้อยแก ไปตายซะเถอะสงเคราะห์ให้นะเฟ้ย เย้สงเคราะห์เลย
ไร้สาระ
โอ้โห
ตรงไปตรงมา นี่แหละลูกผู้ชายนะ
เจ๋ยเจ๋ย สหายจับไว้เลยนะแกนะ
โหด
น่าสมเพชจัง
อ่ะเออคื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 อขอบคุณมากเลยนะคะ
ฉันละเกลียดที่สุดเลย
ฮะ
ไอ้พวกหมาหมู่รุมคนแค่คนเดียวทำตัวไม่ตรงไปตรงมาเอาซะเลย
เฮ้ยเก่งจัง
เจ็บจัง เลย
เฮ้ยไหนบอกว่าไม่ใช้พลังพิเศษก็จัดการได้ยังไงเล่านายนั่นแหละเกือบโดนพวกมันยำซะเละเลยรู้ไหม แย่แย่แย่ถ้าขืนปล่อยให้ทำแบบนี้อีกสักวันไซ Ueki ต้องเหลือศูนย์และ Ueki ต้องหายตัวไปแน่ๆเลยเฮ้ยทำยังไงดีล่ะเนี่ย
โมริพาฉันไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่ามั้ง
ฮะเอาใช่แล้วฉันว่าบางทีนะไอ้นั่นน่าจะมีประโยชน์นะใช่แล้วฮ่านั่นน่ะเองฮะ
เออ เออ ไม่สนเลยโมริ
เย้ แค่มีเจ้าของเครื่องนี้ก็รู้ได้ทันทีว่าเวลามีศัตรูเข้าใกล้ Ueki ขอยืมไอ้นี่มาจากยศจังคิดไม่ผิดเลย
อย่าอย่าเอาไปได้โปรด
ของของนายก็เป็นของฉันนะจะบอกให้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเครื่องนี้ส่งสัญญาณบอกแต่ผู้ใช้พลังแต่ว่าพวกอันธพาลแบบเมื่อกี้ไม่แสดงผลเลยนี่นา เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงตอนนั้นคราวนี้ฉันนี่แหละจะเป็นคนคอยห้ามเอง แล้วก็อีกอย่างนะ ตั้งแต่รู้ว่าโรเบโตไฮเดนยังมีชีวิตอยู่งั้น Ueki อาจจะโดนจ้องเล่นงานอยู่ก็ได้ ถึงตอนนั้น เจ้าเครื่องนี้ต้องมีประโยชน์แน่ๆเลย
ได้โปรดเอาคืนมาเถอะนะครับ
ทำไงจะใช้ไซเก้าไซต่อสู้ได้ต้องคิดแล้ว นี่มันอะไรกันน่ะไซที่ได้เพิ่มมาใหม่คือไซเท่ระเบิดงั้นเหรอ
เฮ้ยโมริ
ฮะ
Good morning
ว้ายเท่ระเบิดเลย แต่ว่ามันยุคไหนกันเนี่ยนายน่ะ
ยุคไหนที่คนชอบนะ
ฮะ เอ้ยช่างให้หน้าแผลนายเป็นไงบ้าง
ว่าจะไปโรงพยาบาลแต่เผลอเข้าร้านเสริมสวยเลยกลายเป็นแบบเนี้ย
ทำไมนายถึงปัญญาอ่อนอย่างนี้นะไปเปลี่ยนชุดซะฉันอายคนนะรู้ไหมเล่า
จ้าก็ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวฉันไม่เท่
เฮ้ยไปสิ เฮ้ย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  เอ๊ะ ฮะ เฮ้ย
ศัตรูอยู่ทางนี้ ลุยเลยโมริ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันด้วยคนสิ
หยุดหยุดหยุด
Ueki
หยุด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 
หนีหน่อยแน่เฮ้ย
ศัตรูอยู่ทางนี้เหรอโมริ
ก็ใช่นะสิว่าแต่นายนั่นแหละแล้วแต่งตัวทุเรศทุเรศนี้สักทีได้มา
ไม่
เฮ้ยหน่อยแน่ฮะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ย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 เจอเจอแล้ว ฮะ เอ้ยโห นั่นมันคนเมื่อตะกี้นี่ที่เก่งๆนี่นา ไม่จริงใส่ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน Ueki
นายน่ะ ถ้าจะเป็นผู้ใช้พลังเหรอ
เฮ้ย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 
อืม
น่ารำคาญจริงๆฉันชื่อโอนิยามะมงจิโร่ เรียกย่อๆโอนิมงโรงเรียนโดอินากะมสามเลขที่หนึ่งโอนิยามะมงจิโร่เลือดกรุ๊ปโอราศีกัน
เมื่อกี้ขอบคุณมากพูดย่อๆกี้ขอบคุณ
นี่ไม่ต้องย่อก็ได้
นายชื่ออะไรอ่ะ
Ueki โคสุเกะ เรียกย่อๆอุเอมง
นั่นมันคนละเรื่องกันเลยอ่ะ
ถ้างั้น มาดวลกันเลย พลังฉันคือ พลังเปลี่ยนดินที่เตะให้กลายเป็นลูกเหล็ก
เยอะ เยอะเยอะ เยอะ
Ueki
โทษทีนะ
ฮะ
สงสัยฉันจะจู่โจมเร็วไปหน่อย
อะไรกันเนี่ยเจ้าคนนี้
เอาละเรียบร้อยแล้ว
ทำไมนายต้องช่วยทำแผลให้ Ueki เขาด้วย ศัตรูนี่นานายนะ
ไม่ใช่ศัตรู ฉันคือโอนิมง
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
แน่ยังไปขอบคุณเขาอีก
จู่โจมไม่ทันบอกแย่จังนะ
ฮะ
ไม่ทำอะไรตรงไปตรงมาก็ไม่ใช่โอนิมงคนนี้สิถึงแม้มันจะเป็นการประลองก็เถอะ
ตรงไปตรงมาคือ
เอาละ คราวนี้ไม่มียั้งนะ Ueki โคสุเกะ เรียกย่อๆคิสุเกะ
เข้ามา
พลังเปลี่ยนดินที่เตะให้กลายเป็นลูกเล็ก ย่า บอกแล้วไม่มียับไว้
Ueki
อืม
โอ้
ต่อสู้แบบซึ่งซึ่งหน้านั่นเหรอ ไม่ใช่แค่มีไซสองร้อยเก้าสิบเก้าไซนั่นน่ะ ยิ่งถ้าเทียบกับ Ueki ที่มีเก้าไซแล้วล่ะก็ แล้วจะชนะหมอนั่นได้ยังไงกันแล้วเนี่ย
โอ้ โอนิยามะโมจิโร่คุงเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นคราวนี้แหละ Ueki คุงได้แพ้แน่นอนแล้วล่ะนะ
โรจังมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
แอบดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะก็ทำอะไรสักอย่างมาให้ Ueki แพ้สิ
เอ้ย เออเออ นั่นสิเนอะ ว่าแต่จะทำยังไงดีนะ แต่ว่าไม่ทำอะไรเลยจะดีกว่ามั้ง
นี่หน่อยแน่รีบทำอะไรสักอย่างสิเร็วๆเข้า
<laughs> Ueki คุงน่ะเหรอคราวนี้แหละยอมแพ้ซะดีๆอีกอย่าง โอนิยามะคุงนั่นน่ะเก่งกว่าโบโรคุงคนก่อนหน้านี้ตั้งเยอะนะ
เออนี่นี่ไร้สาระไร้สาระไร้สาระ
ส่วนเรื่องทรายก็แน่นอนแถมยังผ่านการประลองมาโชกโชนด้วย
Ueki
ไร้สาระไว้คิสุเกะ
ย่า
นี่คือพลังพิเศษของนายเหรอ บอกตามตรง ไร้สาระ
ย่า เจ๋ย
อ๋อ
เยอะเงอ
คิสุเกะ แกเอาชนะฉันไม่ได้หรอก ทำไมน่ะล่ะ เพราะฉันไม่มีวันยอมแพ้แกเป็นอันขาดนะสิ ไม่มีวันหรอก
แต่ว่า
คิสุเกะ แกเอาชนะฉันไม่ได้หรอก ทำไมน่ะเหรอ เพราะฉันไม่มีวันจะยอมแพ้แกเป็นอันขาดนะสิ ไม่มีวันหรอก อะไรนะ ไปจากหมู่บ้าน
อ่าไม่ใช่แค่ฉันหรอกนะ คนอื่นส่วนใหญ่เรียนจบแล้วก็บอกว่าจะย้ายออกไปเหมือนกันละนะ
หมู่บ้านเนี่ยเหรออยู่ต่อไปก็เท่านั้นแหละ
อืม
มีแต่จะตกต่ำลงทุกวันน่ะ
อืม
ใช่
นี่
พวกแกคิดจะทิ้งหมู่บ้านไปง่ายๆเลยเหรอ คนน้อยแล้วทำไม ก็ได้บอกว่าจะช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ
เคยพูดเอาไว้อย่างนั้นก็จริงนะแต่
คือมันก็ใช่นะแต่ขนาดโรงเรียนเนี่ยยังมีคนพูดเลยว่าพวกเราจบก็จะปิดแล้วอ่ะ
อะ อะไรนะ หน่อย ไม่ว่าใครต่อใครก็มีแต่พวกไร้สาระ ที่นี่คือหมู่บ้านที่ฉันเกิด เรียกย่อๆว่าบ้านเกิดแกเล่า ฉันไม่มีวันทิ้งหมู่บ้านนี้ไปเป็นอันขาด ฮะ ผู้เฒ่า เป็นไงบ้าง
ปวดท้องเหลือเกิน
ปวดท้องเหรอหมอยาบุป่วยนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลในเมืองจึงงดตรวจ
ปวดเหลือเกิน
ช่วยไม่ได้